สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวกล้องติดรถยนต์นะครับ ว่าเป็นกล้องอะไร เป็นกล้อง V10 นะครับ ใช้ดีมากเลยครับวันนี้ผมใช้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวว่ากล้อง V10 นี้ทำอะไรได้บ้างครับ นี่ผมซื้อมาในราคา 1,200 นะครับ ซื้อจาก Lazada นะครับ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนี่นะครับ หน้าตากล้อง V10 นะครับ บอกเวลา บอกวันที่บันทึกวิดีโอมีภาพถ่ายเล่นวิดีโอ เป็นไงครับ กล้อง V10 ของเรานะครับ ภาพสวยไหมครับ ครับกล้อง V10 นะครับ ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคา 1,200 นะครับ ขอบอกนะครับว่าใช้ดีมากนะครับรุ่นนี้ผมใช้มา 3-4 ปีแล้วนะครับกล้อง V10 ตัวนี้หน้าจอทัชสกรีนนะครับ อันนี้จอเท่าไหร่จอ 7 นิ้วนะครับทัชสกรีนลื่นดีนะครับ ลูกเล่นก็ใช้ได้เลยนะครับ ผมจะว่ารีวิวว่าใช้ดีแค่ไหนนะครับ ลูกเล่นมีอะไรบ้าง เรามาชมนะครับ โอเคครับ สามารถดูอย่างนี้ครับอ้าวกลับมาอย่างนี้โอ้โหเต็มจอดูด้านหลังดูจอเล็กจอใหญ่ดูด้านหลังใหญ่ดูอย่างเงี้ยโอเคครับ คุ้มมากนะครับสำหรับกล้อง V10 นี้โอเคครับขอบคุณมากครับเอาละครับมาดูว่าชัดแจ๋วแค่ไหนนะครับลองดูนะครับ อันนี้กล้อง V10 นะครับ เป็นไงครับ อันนี้ราคา ผมซื้อมาในราคา 1,200 ครับจาก Lazada นะครับ กล้องนี้ทำอะไรได้บ้างครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเอ๊ะเดินหน้านะครับเดินหน้าเร่งสปีดรีครับรีเร็วไหมครับเร็วเร็วหยุดก่อนลองปึ๊บปึ๊บโอเคถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังดูนะครับ อ้าวถอยตรงไหน กดผิด โอ้โห ขับรถถอยหลังดูครับ ดูใหม่ ดูวิดีโอตอนกลางคืนนะครับ นี่นะ ก็ถือยังชัดแจ๋วอยู่นะครับ